เราไปที่การแข่งขันฟุตบอลในระดับสุภาพสตรีกันนิดนึงครับน้องจุ๊บแจงนะครับเธอเป็นอดีตนักฟุตบอล ฟุตซอลทีมชาติไทยเก่านะครับก่อนหน้านั้นเคยเล่นฟุตบอลในกรุงเทพมหานครนะครับในคราวนี้เดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็ยังมีธุรกิจนะครับเป็นสนามหญ้าเทียมที่อยู่ใกล้ๆสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับวันก่อนก็มาร่วมกิจกรรมกับทีมลูกหนังติดล้อนะครับเราก็ให้น้าชัยชัยรัตน์ขยันการนาวีนะครับเป็นผู้สัมภาษณ์ขอบสนามครับมาฝากแฟนๆครับ
ประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลคือฟุตบอลลีกอาชีพนะคะ ตอนนั้นเล่นให้กับทีมม.ธุรกิจบัณฑิตนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ เปลี่ยนมาเล่นฟุตซอลนะคะ ผันตัวมาเล่นฟุตซอลก็เล่นให้กับทีมม.ปทุมธานีนะคะค่ะ
วันนี้เห็นฟอร์มการเล่นรู้สึกจะคล่องแคล่วเล่นเหมือนผู้ชายเลยได้ฝึกฝนมาจากไหนบ้างครับเนี่ย
ค่ะก็ก่อนอื่นก็เริ่มจากการเล่นฟุตบอลนะคะ จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แต่ว่าด้วยสรีระนะคะ ก็ตัวเล็กนะคะ ก็เลยต้องผันตัวมาเล่นฟุตซอลหญิงค่ะ ที่โรงเรียนประภัสสรรังสิตค่ะ แล้วก็ได้โควต้ามหาลัยนะคะ เรียนที่มหาลัยปทุมธานีค่ะป.โทค่ะ ก็ได้ติดทีมชาติค่ะ
ทีมชาติอะไรครับ
ค่ะ ฟุตซอลหญิงค่ะแชมป์เอเชียนอินดอร์เกมที่ประเทศเติร์กเมนิสถานในรอบประวัติศาสตร์นะคะ
ฟุตซอลหญิง สุดยอดสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 3 นะคะ ได้ให้โอกาสแจงได้มาเตะกับพี่ๆผู้ชายนะคะ
ตำแหน่งจริงๆที่เล่นนะ
ก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคะค่ะ
มาอยู่ที่นี่แล้ว ท้ายนี้ก็คือโปรโมทตัวเองณปัจจุบันเนี้ยอยากให้ติดตามผลงานยังไงบ้างครับในการเล่นฟุตซอลหรือฟุตบอล
หลังจากที่เล่นทั้งฟุตบอลฟุตซอลมาเกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตเนาะแจงก็เลยผันตัวมาเปิดธุรกิจส่วนตัวก็คือสิ่งที่ตัวเองรักนี่แหละค่ะ แต่ว่าในการแข่งขันตอนนี้คือขอพักไว้ก่อนค่ะ จะเริ่มเรียนเป็นโค้ชแทนค่ะ เพื่อที่จะเปิด academy ในอนาคต ก็อยากจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ก็สามารถทำทีมได้เปิดสนามฟุตบอลหญ้าเทียมได้ แล้วก็ทำตามความฝันของตอนนี้วันที่ 28 นะคะ จัดU8 ปีนะคะ ซึ่งสนามแจงก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬา 80 พรรษานะคะ สนาม BBB ครับ 3B นะคะ แล้วก็ครับนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับสนามกีฬา 80 พรรษานะคะ ติดกับบ้านหลังใหญ่สีฟ้าคือเข้ามาแล้ว สนามกีฬาแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปก็เห็นบ้านหลังใหญ่ๆ สนามฟุตบอลของหนูนะคะ วิวสวยมากนะคะ ก็ จะเป็นจุดเด่นเลยคือบ้านหลังใหญ่ค่ะ แจงก็ก่อนอื่นก็ฝากเบอร์โทรศัพท์แล้วกันนะคะ 0983914924 สามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางหรือว่า แวะเวียนเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพจของสนามด้วยนะคะ ชื่อ Facebook ก็คือสนามฟุตบอลหญ้าเทียม BBB ครับค่ะ
สนามหญ้าเทียม BBB นะครับก็อยู่ใกล้สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมานะครับแวะเวียนไปใช้บริการกันได้นะครับเรายังอยู่ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสนามล่างนะครับก็มี ทางด้านเลขาผู้อำนวยการของศูนย์ฝึกฟุตบอลของสวัสดิ์แคทจูเนียร์นะครับนำถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเรียกว่าลูกหลานชาวโคราชนะครับนัดกันเตะเพื่อกระชับมิตรนะครับซึ่งถ้วยรางวัลดังกล่าวนะครับก็มาจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC นะครับก็สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับความเคลื่อนไหวของทีมระดับไทยลีกนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรไปติดตามและก็ขออนุญาตเบรกกันเลยนะครับกลับมาในเบรกที่2นะครับยังมีเรื่องราวนะครับที่กิจกรรมภาคสนามนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับในการเปิดคลินิกและก็มีบรรดาพวกพ้องน้องพี่ไปร่วมกิจกรรมในการทำบุญครั้งนี้มากมายนะครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่เชาก็มาอยู่ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมานะครับบรรยากาศณวันนี้นะครับมีการแข่งขันกีฬามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำสำหรับเยาวชนนะครับแล้วก็มีการวิ่งในช่วงเช้านะครับแต่ว่าภาคบ่ายนะครับเราจะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมครับถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษเลยนะครับก็คือการแข่งขันฟุตบอลในรุ่นอาวุโสนะครับเป็นการเตะแบบ3ทีมนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก็เพื่อความสามัคคีนะครับแต่หนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือถ้วยรางวัลนี่ครับ เราได้รับเกียรตินะครับจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC หรือว่าทีมที่กำลังฟาดแข้งอยู่ในระดับไทยลีกนะครับก็น่าภาคภูมิใจและเป็นเกียรติสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับเราจะคุยกับเลขานะครับของทางด้านศูนย์ฝึกกันนิดหนึ่งนะครับคุณก๊อฟสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จะเรียนถามว่าตอนนี้ก็ยังดูแลศูนย์ฝึกอยู่
ใช่ครับ
ตรงไหนครับศูนย์ฝึกของเรา
ศูนย์ฝึกของเราอยู่ที่ อยู่ติดกับโรงพยาบาลริมลิฟวิ่งครับ เป็นสนามซ้อมของชุดใหญ่ครับ อยู่เลยมทสประตู1ไปครับ
มีทั้งหมดกี่สนาม
ตอนนี้มีอยู่1สนามครับ
ตอนนี้สนามนี้ก็คืออนาคตอาจจะเป็นสนามที่ได้มาตรฐานแล้วมีการสร้างอะไรมากมาย
ครับ อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีครับต่อไปก็อาจจะมีขึ้นอีกสนามหนึ่งเป็น2สนามครับ ไว้สำหรับ ชุดใหญ่สนามหนึ่ง Academy สนามหนึ่งประมาณนี้ครับ
ณ ปัจจุบันภาพที่พี่เชาเห็นก็คือมีน้องๆเข้าไปฝึกสนามแห่งนี้
ครับ
มีรุ่นไหนบ้างครับ
ก็มี10 12 14 16ครับ ก็จะเวียนกันมาครับ แต่โดยปกติก็จะเป็นสนามซ้อมของชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่ก็คือชุดไทยลีกนี่แหละ
ใช่ครับ ก็ซ้อมที่นั่นประจำทุกวัน
ทีนี้นโยบายของผู้บริหารได้ลงมาสำหรับรุ่นเยาวชนยังไงบ้าง
ก็ยังสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับถึงแม้ว่าปีนี้ จะเป็นสถานการณ์โควิดอาจจะไม่มีการแข่งขันอะไรมากมายแต่เราก็ยังดูแลเยาวชนต่อไปก็ยังส่งรายการต่างๆทั่วไปในประเทศต่างๆครับอาจจะไม่มีรายการหลักของสมาคมแต่ว่าน้องๆก็ยัง มีโอกาสได้พัฒนาฝีเท้าตามรายการต่างๆทั่วไปอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ยังจะต้องไปแข่งขันในรายการ top ในประเทศไทย นะครับที่ก็เปิดรับสมัครอยู่นะ
ครับ ครับ
วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับถ้วยชนะเลิศจากสโมสรที่เราได้เรียนขอไปนะครับทางด้านสโมสรมองถึงการแข่งขันฟุตบอลที่เราตั้งชื่อว่าเป็นมิตรภาพยังไงบ้างครับป๊อบ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ทีมต่างๆโดยเฉพาะแบบ ผู้ สูงอายุอาจจะ40ปีขึ้นไป
อืม
อาจจะเรียกว่าคนหนุ่มตอนปลายแล้วกัน
อืม
ก็ได้มาเจอกันเป็นความสัมพันธ์ของพี่น้องในโคราชนะครับที่ได้มาเตะด้วยกัน
อืม มิตรภาพ
มิตรภาพทุกคนได้รู้จักกันได้ความสามัคคี
นะครับ เราเขียนไว้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองก็
ร่วมกัน
อาจจะต้องฝากไปถึงผ่านก็ไปถึงผู้บริหารอาจจะมีครั้งที่สอง
ครับผมครับยินดีครับ
นะครับ เอาละครับสุดท้ายครับมีอะไรที่จะฝากไปถึงแฟนๆของสวัสดิ์แคทบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วยเข้ามาให้กำลังใจทีมกันเยอะๆครับช่วงนี้ สถานการณ์การเข้าดูของผู้ชมก็เริ่มปรับเพิ่มจำนวนขึ้นมาตามสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็ปรับมา 50% แล้ว ก็ได้ 12,500 คนครับซึ่งก็เชื่อว่า ต่อไปก็คงจะเต็มร้อยแล้วก็หวังว่าจะมีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาที่เคยเป็นครับ